เจ้าของสวนไม่รู้อยู่ไหนนะครับ ตอนนี้มาแอบขโมย ความรู้ก่อน นะครับ อ่า นี่คือ คันนาทองคำที่แท้จริงนะครับ มีสรรพสิ่ง เยอะแยะมากมายนะครับ เท่าที่เห็น อ่ากล้วยขนุนนะครับ กระเจี๊ยบ อ่า อะไรครับ พริกขี้หนู มะนาวนะครับ อ้อย อ่า อันนี้ ไม้ยืนต้นลำไย อันนี้น่าจะเป็นอะโวคาโดนะครับ มะพร้าว ทำหนึ่งได้สิบครับ นี่คือสวนต้นแบบนะครับ เจ้าของสวนไม่รู้อยู่ไหนนะครับ เราจะมาขโมยความรู้ นะครับ หนึ่งหลุม ปลูกหลายอย่าง นะครับ แต่ละ ก้าวย่างนะครับ มีแต่ พืชพันธุ์อาหาร สมุนไพรครบถ้วนนะครับ ถ้าไม่มาดูแปลงของคนอื่นนะครับ เราจะไม่รู้นะครับ วิธีการนะครับ นี่คือครูของเราครับ เจ้าของแปลง เจ้าของแปลงไม่อยู่สอนแต่เรา ก็เรียนรู้ได้ครับจากสิ่งที่เขาทำ อ่ะอันนี้ฟักทองมาครับ โอ้เต็มไปหมดครับ สุดยอดครับแปลงนี้ โอ้อะโวคาโดกระเจี๊ยบ เส้นทางสายอาหาร มีทั้ง พืชผักสำหรับ ปรุงอาหารเป็นเครื่องดื่มสมุนไพร ครบถ้วนครับ